เหรียญห่วงเชื่อมเจริญพร รุ่นเจริญพรมั่งมีศรีสุข หลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา จังหวัดตราด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คำว่า ห่วงเชื่อมเจริญพร ห่วง หมายถึง ความห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีความเมตตา เชื่อม หมายถึง เชื่อมความสมานสามัคคีรักใคร่ปรองดอง จากศัตรูมาเป็นมิตร ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาฆาตพยาบาทต่อกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน รักและห่วงใยรู้จักเอื้ออาทรและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนพี่น้องครอบครัวสังคมเดียวกัน จากร้ายกลายเป็นดีเป็นสิริมงคลในชีวิตและครอบครัว เชื่อมโยงแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้บังเกิด พุทธคุณเหรียญห่วงเชื่อมเจริญพร รุ่นเจริญพรมั่งมีศรีสุข เด่นด้านเสริมดวงเสริมบารมี เมตตาโชคลาภค้าขาย เสริมตำแหน่งหน้าที่การงาน